สวัสดีค่ะ ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนยังมีกำลังแรงนะคะ ก็ส่งผลให้สภาพอากาศนั้นยังคงหนาวเย็นแล้วก็มีลมแรงค่ะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ อากาศหนาวนั้นจะเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นนะคะ ในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ก็ส่งผลให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะเริ่มมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ โดยคาดว่าอุณหภูมินั้นจะเพิ่มสูงขึ้นมาประมาณ 3-8 องศานะคะ แต่ว่าสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานของไทยนั้น จะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ส่วนที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน ก็จะยังมีอากาศเย็นเฉพาะในช่วงเช้านะคะ ฉะนั้นในช่วงต้นสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังต้องดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็น รวมไปถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เนื่องจากช่วงนี้สภาพอากาศแห้งแล้วก็ยังมีกระแสลมแรงด้วยค่ะ ลงไปดูบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีกำลังแรง พัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็อันดามันนะคะ ส่งผลให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ข้อควรระวังในระยะนี้ก็คือให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม รวมไปถึงให้ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยและอันดามัน ยังมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรนะคะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนั้นจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งอ่าวไทยระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง รวมไปถึงชาวเรือในทะเลอันดามันและอ่าวไทย ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันพุธนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะในช่วงตั้งแต่วันพุธไปจนถึงวันอาทิตย์นะคะ ฝนก็จะลดน้อยลงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคลื่นลมบริเวณทะเลก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะ สำหรับช่วงนี้เราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศรวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในช่วง 7 วันข้างหน้ากันต่อค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ในช่วงวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์นี้จะมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 4-6 องศา สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำในช่วงนี้ควรลดปริมาณอาหารลงเนื่องจากอุณหภูมิที่ลดลงจะทำให้สัตว์น้ำกินอาหารได้น้อย และในช่วงวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์นี้จะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีกระแสลมแรง ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด ในช่วงวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์นี้อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 4-8 องศา เกษตรกรควรให้ความอบอุ่นแก่ตนเองอย่างเพียงพอ ผู้ที่เลี้ยงสัตว์ควรเพิ่มความอบอุ่นภายในโรงเรือน และไม่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งในตอนกลางคืน ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาว ในช่วงวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์นี้จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 3-6 องศา ผู้ที่เลี้ยงสัตว์ควรควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือน อย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เกษตรกรควรคลุมดินบริเวณแปลงปลูกพืชด้วยวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อลดอัตราการระเหยของน้ำบริเวณผิวดิน ภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ในช่วงวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์นี้อากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 3-6 องศาเซลเซียส สำหรับปริมาณและการกระจายของฝนในระยะนี้จะมีน้อย เกษตรกรควรให้น้ำอย่างประหยัด โดยใช้น้ำแบบมีประสิทธิภาพ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง 20-40% ของพื้นที่ในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้ และในช่วงวันที่ 2-4 กุมภาพันธ์ จะมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาค สำหรับตอนบนของภาคระยะนี้จะมีอากาศเย็น ควรรักษาสุขภาพให้แข็งแรงป้องกันการเจ็บป่วย ปริมาณและการกระจายของฝนมีน้อย จึงควรวางแผนการใช้น้ำให้เหมาะสม ส่วนทางตอนล่างของภาคดินและอากาศยังมีความชื้นสูง ควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อน 2 ทุ่ม สวัสดีค่ะ